สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมนะครับเบคนะครับช่อง Channel YouTube เบ็คฟอร์ดปทุมนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์นะครับคลิปนี้นะครับกด Subscribe ช่อง YouTube ให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามารับชมนะครับเป็น Ford Ranger รุ่น XLT นะครับเป็นเกียร์ออโต้ ราคาจำหน่ายของคันนี้จะอยู่ที่ 900,000 กับ 2,000 บาทนะครับแต่งในสไตล์ของ Wide Body นะครับ120นะครับเดี๋ยวจะพาไปรับชมรอบคันนะครับว่าตกแต่งประมาณไหนนะครับด้านบนฝากระโปรงนะครับก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปเป็นอะคริลิกนะครับ เป็นอะคริลิก Ranger ครับเป็นสีดำแบบนี้นะครับ เบื้องต้นและเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.2 ลิตรนะครับเกียร์ 6 สปีดนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ โช้คนะครับของ Ford จะมีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นโช้คแบบนี้ทุกคันนะครับฝากระโปรงเป็นเหล็กนะครับหนัก ในรุ่นของ XLT ก็จะมีแผ่นที่เป็นแผ่นแบบนี้ครับเป็นแผ่นกันความร้อนนะครับ เครื่อง 2.2 นะครับดีเซลเครื่องของ Ford เป็นแบบนี้นะ หนัก เวลาปิดก็ต้องปิดแรงๆนะหนัก ชุดหน้านะครับก็เป็นชุดหน้า F150 Wide Body นะครับก็จะมีกระจังหน้าแบบใหญ่ๆแบบนี้ทำสีดำด้านทั้งหมดนะ ติดเพิ่มเติมให้เป็นไฟเต็มช่องนะครับแบบนี้เป็นไฟ LED เต็มช่อง สีขาวนะครับ อัปเกรดไฟหน้านะครับไฟเดิมของ XLT นะครับโคมเดิม อัปเกรดเพิ่มเติมเป็นไฟปัดแต่งนะครับมีครีบฉลามแบบนี้นะครับ3ครีบแล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะครับ โปรเจคเตอร์วงแหวนแบบสี่เหลี่ยมนะครับเลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับมีสี่เหลี่ยมกับวงกลมให้เลือกลูกแก้วข้างในเป็น blue eye นะครับสวยๆแบบนี้นะ กันชนด้านหน้านะครับก็จะมีไฟตัวนี้ด้วยที่เพิ่มเติมเข้ามาในชุดนะฮะ นี่เป็นไฟ5ดวงแบบเป็นไฟของ F150 Body Kit นะครับ ก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปในงานของ Wide Body F150 ตัวนี้ กันแข้งนะครับข้างล่างก็เป็นสีบอลเงินครับทำให้แบบนี้นะครับกันแข้ง สีบอลเงินสีดำทำได้หมดนะฮะแล้วแต่ชอบ ด้านข้างนะครับชุด Wide Body ก็คือทำการตีโป่งออกมานะครับถอดยกชุดหน้าเดิมออกทั้งชิ้นทั้งหมดนะครับชุดหน้า ด้านข้างนะครับแล้วทำการใส่ชุด Wide Body เป็นชุดตีโป่ง สไตล์อารมณ์แบบว่าบึกบึนเหมือน Raptor นะครับ รายละเอียดของงานก็จะมีครีบฉลามหลอกอยู่นี้ครับ คิ้วล้อนะครับ ที่ ให้อารมณ์คล้ายๆกับของ Raptor คันนี้นะครับก็ได้ทำการ set up ช่วงล่างใหม่นะครับ ล้อใหญ่ๆแบบนี้ก็ต้อง set up ช่วงล่างใหม่นะครับ120เป็นโช้ค Profender นะครับเปลี่ยนปีกนกนะครับเป็นของ Profender นะครับลูกหมากนะครับ set up ใหม่นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ช่วงนี้กำลังนิยมนะครับล้อ20 เป็นล้อฟอร์ดนะครับล้อแม็กก็จะเป็น
งานของ 20
detail ประมาณนี้ครับ เป็นล้อแม็กฟอร์ดนะครับฟอร์ดออฟโรดครับล้อ20 รายละเอียดงานก็ประมาณนี้ครับ ยางก็เป็นยางออฟโรดครับ เป็นยาง MT ครับ เป็นยางลบตานะเนี่ยเห็นไหม ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ 33 12.50 นะครับ R20 นะครับ เป็นยางลบตานะครับตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อน ด้านข้างนะครับก็ ไม่ได้ติดอะไรเลยครับโล้นๆมี ฟิล์มนะครับ ฟิล์มลูกค้าก็สามารถแจ้งได้นะครับ ว่าต้องการความเข้มประมาณไหนนะครับ ก็แถมให้อยู่แล้วนะครับ กันสาดชุดครอบมาต่อในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นงาน wide body นะครับ ก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ ติดสติ๊กเกอร์ไม่ต้องเยอะนะครับ ก็สวยแล้ว งาน wide body ติดแค่ Ranger เนี่ยเป็นสีเทาแบบนี้นะครับพอละ ก็จะโป่งออกมาเหมือนข้างหน้าเลยครับ ชุด wide body 2-3 นิ้ว ไฟท้ายนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถอดโคมเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ไฟท้ายรุ่น Smoke V2 นะครับ ก็เป็นไฟตัว J นะ อันนี้ผมเปิดไฟฉุกเฉินไว้อยู่นะครับ ก็จะสเต็ปจะประมาณนี้ เวลาเบรกขึ้นตัว C นะครับ เวลาถอยขึ้นไฟสีขาวนะครับ และที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างนึงครับ ชุด wide body ด้านท้ายนะครับ นี่ก็ทำการตีโป่งเป็นสปอยเลอร์ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มาพร้อมกับ ครอบกระบะท้ายแผ่นใหญ่นะครับทำเป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะครับ งานของสปอยเลอร์นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ เพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นโช้ค เพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นตัว Easy Lift นะครับ ที่มีในรุ่นของ Wildtrak นะครับ ก็จะทำให้ เรายกขึ้นยกลงได้สะดวกสบายนะครับ เบานะครับน้ำหนักเบายกแค่นี้ เบาๆใช้มือเดียวยกได้ นิ้วเดียวยกได้เลยนะตัวผ่อนแรงนะครับ Easy Lift ที่มีในรุ่นของ Wildtrak นะครับ กันชนท้ายนะครับ ก็เปลี่ยนกันชนท้ายเดิมออกไปนะครับ ก็ใส่เป็นกันชน ออฟโรดนะครับ เป็นกันชนเหล็ก GDD Thailand นะครับ คันนี้ก็จะแปลกตาหน่อยครับ เป็นห่วงสีดำนะมาพร้อมกับ ไฟถอยนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของยี่ห้อเขานะ เป็นตัว G เซ็นเซอร์ 4 จุดของ XLT ก็ ยังอยู่ในกันชนตัวนี้นะครับ ก็มีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุด เดี๋ยวพาไปดูภายในหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ภายในนะครับ เปิดเข้ามาก็แน่นอนนะครับ จะเจอกับ scuff plate ที่เป็นสีโครเมียม เป็นฟอนต์คำว่า Ford Ranger แบบนี้นะครับ อันนี้จริงๆแล้วยังไม่มีนะครับ ในรุ่นของ XLT อันนี้ก็ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ คันนี้นะครับหน้าจอเดิมนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอที่เป็น ของ XLT เดิมๆมันจะประมาณ 7-8 นิ้วนะครับ อันนี้ก็ทำการติดตั้งนะครับ เป็นจอ Android นะครับ อันนี้ก็ จอเขาก็จะแสดงผลนะว่าตอนนี้ประตูเปิดอยู่2ฝั่งนะครับ หน้าจอก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ดูกันในหลายๆคลิปแล้ว มาพร้อมกับกล้องหน้านะครับกล้องหน้าติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับ ภายในของ XLT นี่ก็เป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมันดีอยู่แล้วนะครับเบาะเอาละครับถ้าหากลูกค้านะครับสนใจรถยนต์ฟอร์ดนะครับแต่งสไตล์เท่ๆแบบนี้นะครับหรือว่าชอบสไตล์การแต่งแบบไหนนะครับลองทักมาคุยกับผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้เป็นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line ของผมนะครับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมฝากกด Subscribe ช่อง YouTube นะครับแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับแล้วคลิปหน้านะครับผมจะเอารถยนต์ฟอร์ดรุ่นไหนมารีวิวให้ดูอีกนะครับรบกวนฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ